รู้เลยว่าทัชเป็นเกย์ผมไม่มีทางแต่งงานกับผู้หญิงแล้วมีลูกเหมือนผู้ชายคนอื่นได้หรอกนะครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เราลังเลแค่ว่าตัวเราเองมันจะไปถึงขนาดนั้นไหม ผมขอโทษนะครับผมคงทำได้แค่นี้
ทัชเป็น keyword ของเรื่องคือคนที่ต้องจ้างนางเอกมาแต่งงาน
ผมอยากได้ผู้ชายแท้มาเล่น การที่เอาผู้ชายแท้มาเล่นมันจะมีมิติอะไรบางอย่างที่มันจะกำลังพอดีทอยเขามีความ soft อยู่ในตัว
เป็นผู้ชายใส smooth อะใสนุ่มน่ารัก
เฮ้ยเราดูแล้วเรากรี๊ดอะ
แต่ข้างในลึกๆเขาก็มีความกบฏ
ถ้าวันหนึ่งเราจะรักเกย์เราจะรักทอยได้สมัยนี้ผู้หญิงรู้สึกว่ามันมีเพื่อนที่อยู่ข้างเราก็ได้แล้วก็รักกันได้
เราลังเลแค่ว่าด้วยเนื้อหาที่มันหนักพอสมควรตัวเราเองมันจะไปถึงขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยครับจนวันที่ตัดสินใจว่าโอเคเล่นครับ คือเราต้องทำการบ้านหนักมากเพราะว่าพี่บอยใส่อะไรในตัวละครของทัศน์เยอะมาก การตัดสินใจของทัศน์ทุกครั้งคือมันเป็นเรื่องของบริษัทเรื่องของครอบครัวเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเขามันจะไม่สามารถพลาดได้ตัวละครเรามันค่อนข้างเหนื่อยมันมีภาระความคาดหวังของหลายๆตัวละครที่คาดหวังในตัวทัศน์เรื่องบริษัทเรื่องมรดกเรื่องเพศที่เราบอกใครไม่ได้
ทอยอ่ะตัวจริงอ่ะเป็นคนตลกมากเป็นคนขี้แกล้งเรียกหนูว่าเป็นเพื่อนทอมอ่ะแต่เวลาเข้าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปุ๊บอ่ะกลับเป็นพี่ทัศน์ที่ละมุนแบบเออเราเรากลับเชื่อ
ผมก็บอกพี่ชายว่าถ้าพี่เจอผู้หญิงสักคนที่ถูกใจคุยกันได้เขาอาจจะทำให้พี่กลายเป็นผู้ชายอีกครั้งก็ได้พอรู้ไงว่าเป็นตรีนุชเราก็จุกกับคำพูดที่เคยพูดไป
นุชอาจจะเป็นคนนั้นที่มาเปลี่ยนใจพี่ชอบผู้หญิงได้จริงๆ
ถ้าเขาเปลี่ยนขึ้นมาได้ล่ะเราจะทำไง
เพราะนี่คือแฟนเก่าเราเองอ่ะก็สงสารพี่นะต้องแบกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าพี่เขาจะมีความสุขเล็กๆของเขาอ่ะและและคนนี้ทำให้เขาได้อ่ะจะยอมให้พี่ได้ไหมวะ
<laughs> แค่เห็นในบ้านก็รับไม่ได้แล้วพี่เอาจริงๆแล้ว
อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราให้เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ คนที่ฉันรอ รู้ว่าเวลาจะต้องพาให้ได้เจอ